ในธุรกิจ
สวัสดีครับกับผมนายไชยรุส ปูเต๊ะวันนี้จะมาเสนออาแผนธุรกิจนะครับของร้านอาหารของผมครับร้านอาหารมุสลิมกรุงเทพนะครับผม ครับความเป็นมาของธุรกิจนะครับก็ชื่อ ของเจ้าของธุรกิจนะครับคือไชยรุส ปูเต๊ะนะครับ ชื่อกิจการที่ตั้งของสถานที่ประกอบการแผนธุรกิจร้านอาหารมุสลิมกรุงเทพนะครับที่ตั้งนะครับสามสิบเก้าสิโรรสสิบสี่ตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับผม ประเภทสินค้าหรือบริการก็คือเป็นอาหารตามสั่งเครื่องดื่มนะครับครบวงจรนะครับผม ครับมูลเหตุจูงใจหรือแรงบันดาลใจที่ทำให้ประกอบธุรกิจนี้นะครับ ปัจจุบันร้านอาหารกำลังได้รับความนิยมและเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับโดยในปีที่ผ่านมานะครับมูลค่าทางอ่ามูลค่าตลาดธุรกิจอาหารนะครับทำให้เกิดร้านอาหารครบวงจรเกิดขึ้นมากมายตามแหล่งชุมชนต่างๆนอกจากนี้ยังมีกระแสรักสุขภาพที่กำลังมาแรงในปัจจุบันธุรกิจร้านอาหารตามสั่งจึงเป็นธุรกิจที่มีอ่าการเติบโตนะครับ และเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างสูงนะครับ ร้านอาหารตามสั่งแต่ละร้านจะมีความแตกต่างกันในเรื่องอาของวัตถุดิบนะครับ รสชาติ เครื่องปรุง เช่น เครื่องแกงซอสของแต่ละร้านนะครับ และบรรยากาศของร้านอาหารนะครับ และที่สำคัญคือเรื่องของการบริการด้วยเหตุนี้จึงเป็นโอกาสและอ่าเหตุผลที่ทำให้สนใจศึกษาแผนธุรกิจอาหารนะครับ เพื่อสร้างแบรนด์ร้านอาหารที่เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับผม ครับแนวคิดและความเป็นไปได้ในการการดำเนินธุรกิจนะครับผมธุรกิจร้านอาหารคือหนึ่งในประเภทธุรกิจส่วนตัวที่มีผู้คนสนใจลงมือทำมากที่สุดนะครับเพราะคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าแค่ทำอาหารเป็นทำอาหารอร่อยก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้แล้วซึ่งถือว่าไม่ผิดนะครับผมแต่สิ่งที่อาจจะต้องทำความเข้าใจคือความอร่อย ความอร่อยนะครับปัจจุบันไม่เพียงพอที่จะทำให้ร้านอาอาหารโดดเด่นนะครับ หากไร้ซึ่งแต่ความแตกต่างนะครับก็ยากที่จะอ่าพบเห็นทางการทาง ทำร้านอาหารนะครับที่จะประสบความสำเร็จนะครับผมยิ่งการเปิดร้านอาหารในสามจังหวัดที่มีมากขึ้นเนื่องจากผู้คนได้กลับมาจากประเทศอ่ามาเลเซียนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่อ่าผ่านมานะครับ จากการเป็นลูกจ้างและเปิดร้านอาหารของตัวเองครับผม ภารกิจนะครับ ร้านอาหารธุรกิจอ่าร้านอาหารมุสลิมกรุงเทพนะครับคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพและได้รับจากเกษตรกรโดยตรงสองตอบตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยการบริการที่ใส่ใจมีมาตรฐานและการเป็นกันเองนะครับเพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะครับผมสามนะครับหมั่นพัฒนารสชาติอาหารสร้างความสร้างอ่าสร้างสรรค์เมนูรวมถึงแบบการให้บริการใหม่ๆเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์และตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคอย่างสม่ำเสมอครับผม เป้าหมายนะครับ อ่าแบ่งเป็นสองระยะนะครับได้แก่เป้าหมายระยะสั้น ช่วงเวลาหนึ่งปีและเป้าหมายระยะยาวเป็นช่วงเวลาสามปีนะครับผม เป้าหมายระยะสั้นนะครับ เน้นการสร้างเน้นการสร้างการรับรู้ผ่านการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ เช่น Facebook Instagram ไลน์ YouTube นะครับ เป็นต้น เพื่อแสดงจุดเด่นของร้านที่ทั้งเรื่องคุณภาพการให้บริการรวมถึงประโยชน์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดต่างๆ ที่ทางร้านจัดขึ้นนะครับผมสองครับ สร้างกำไรให้ได้ให้ได้เฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ โดยเน้นการทำการตลาดเพื่อเร่งยอดขายและควบคุมต้นทุนให้มีประสิทธิภาพครับผมสามนะครับ เน้นการพัฒนารูปแบบและรสชาติอาหารเพื่อให้ได้เมนูอาหารที่ตรงตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุดครับผม เป้าหมายระยะยาวนะครับ ช่วงเวลา สาม ปี รักษาอัตราการเติบโตของรายได้และกำไรผ่านการทำการตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับผม และควบคุมต้นทุนของกิจการต่างๆ ให้มีความสม่ำเสมอ โดยมีเป้าหมายสร้างรายได้ถึงจุดคุ้มทุนของกิจการนะครับสองนะครับ เพิ่มแนวอาหารใหม่ๆ ในอนาคต เพื่อเพิ่มตัวเลือกให้แก่ลูกกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายครับ การวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ จุดแข็งนะครับ ปัจจัยในองค์กรที่ทำให้กิจการมีความได้เปรียบของคู่แข่งนะครับ อาหารมีคุณภาพสดใหม่วัตถุดิบส่งตรงจากเกษตรกรไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางทำให้ได้วัตถุดิบที่ดีครับผมสองครับทำเลที่ตั้งอยู่ในซอยมีพื้นที่จอดรถตลอดแนวใกล้กับมัสยิดและมีจุดเด่นคือหอนาฬิกาหน้าปากซอยนะครับสามมีวัตถุดิบเครื่องปรุงที่ทำใหม่ทุกวันนะครับ เครื่องปรุงมีกลิ่นหอมและ สดใหม่ทุกวันสี่บรรยากาศและการตกแต่งร้านสไตล์บ้านๆนะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนมารับประทานอาหารที่บ้านนะครับ จุดอ่อนนะครับ ปัจจัยในกลุ่มจุดอ่อนนะครับ เนื่องจากร้านอาหารอยู่ในซอยทำให้ลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้าประจำนะครับอาอาจจะไม่รู้ที่ตั้งของร้านครับผมสองนะครับ ร้านอาหารที่เปิดหลากหลายทำให้ราคาทำราคาอาหารได้ดีกว่าร้าน เนื่องจากลูกค้าบางกลุ่มต้องการ กินเพื่ออิ่มนะครับผมสามเนื่องจากครอบครัวเป็น เป็นคนต่างพื้นที่รสชาติอาหารและเมนูต่างๆ อาจจะยังไม่ต้องปรับจูนกับคนในพื้นที่ครับผม โอกาสนะครับ ร้านอาหารประเภทอาหารตามสั่งกำลังได้รับความนิยมและเป็นแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากสามารถเข้าถึงต้องการความต้องการของผู้บริโภคนะครับ และพฤติกรรมการรับประทานอาหารนอกบ้านแบบมีแนวโน้มสูงนะครับผม สองนะครับ เทคโนโลยีความทันสมัยสามารถใช้เทคโนโลยีในการทำการตลาด สร้างช่องทางในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้สะดวกและกว้างมากขึ้นและมีต้นทุนต้นทุนต่ำครับ อุปสรรคนะครับ ร้านอาหารตามสั่งเป็นธุรกิจที่สามารถเข้าตลาดได้ง่าย และมีร้านอาหารประเภทนี้เกิดขึ้นตามท้องตลาดเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็ราคาวัตถุดิบนะครับในท้องตลาดส่วนใหญ่เป็นของสด ซึ่งค่อนข้างเสียง่ายและมีต้นทุนในการเก็บรักษาสูง ธุรกิจร้านอาหารเป็นธุรกิจที่ต้องใช้ธุรบุคลากรหลายตำแหน่งนะครับ เช่น พนักงานเสิร์ฟ พนักงานทำความสะอาด เป็นต้นนะครับ ซึ่งต้องมีใจในการบริการทำให้ในการบริหารบุคลากรนะครับ แผนการตลาดนะครับผม กลุ่มเป้าหมายหลักนะครับ การแบ่งส่วนตลาดตามลักษณะภูมิภูมิภาคนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าภายในเมืองจังหวัดยะลานะครับอ่าการแบ่งส่วนตลาดตามลักษณะประชากรนะครับ เป็นลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะครับ อายุตั้งแต่เก้าปีถึง สี่สิบห้า ปีนะครับ มีรายได้ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย บาทต่อวันนะครับ อาชีพนักศึกษานักเรียน พนักงานเอกชน ข้าราชการครับผม การแบ่งส่วนตามตลาดตามลักษณะสังคมและจิตวิทยา คือวิธีการอ่าดำเนินแบบบริโภคอาหารประเภทอาหารตามสั่ง คือมีเมนูที่หลากหลายครับ มีเมนูที่ความเป็นความต้องการของลูกค้านะครับให้เลือก กลุ่มเป้าหมายรองนะครับ การแบ่งส่วนตลาดลักษณะภูมิภาคนะครับ ลูกค้าที่อยู่นอกเมืองคือหรืออำเภอใกล้เคียง การแบ่งส่วนตลาดตามลักษณะประชากรศาสตร์ ประชาชนทั่วไปทุกเพศ สามนะครับ การแบ่งส่วนตามตลาดตามลักษณะทางสังคมและจิตวิทยา วิธีการดำเนินวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์เป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่ชอบทานอาหารนอกบ้าน ชอบเข้าสังคมพบปะครอบครัวเพื่อนนะครับผม การกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ กลยุทธ์ผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์มีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคทั้งคุณภาพการออกแบบที่จะต้องสร้างความพึงพอใจในการตอบสนองความต้องการและเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะครับ ทางการตลาดพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่เสมอนะครับ ทั้งคุณภาพผลิตภัณฑ์และส่วนผสมผลิตภัณฑ์นะครับ ลักษณะเด่นของสินค้าและประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ ซึ่งในส่วนธุรกิจนะครับ อาหารจะเป็นการจัดโซนอาหารมีความหลากหลายรสชาติของอาหาร ซึ่งจะมีความต้องการเหมาะสมและสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภคได้มากที่สุดครับ กลยุทธ์ด้านราคานะครับ กลุ่มผู้บริโภคส่วนใหญ่มองว่าอาหารประเภทอาหารตามสั่งครับเป็นอาหารที่ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งผู้บริโภคส่วนใหญ่ยินดีจ่ายราคาอาหารขึ้นเพื่อแลกกับการได้รับ บริโภคอาหารที่รสชาติดีนะครับ มีคุณภาพสูงอย่างไรก็ตาม จากการที่ธุรกิจร้านอาหารตามสั่งเกิดขึ้นมากมายตามท้องตลาดนะครับ ราคาถือว่าเป็นอาวุธสำคัญในการตามท้องตลาดนะครับผม ราคาอาหารของผมเริ่มต้นนะครับ สี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มเริ่มต้นคือ สิบห้า บาทครับ เป็นต้นครับ แผนผังนะครับผม การผลิตมา การวางแผนด้านการเงินนะครับ เงินลงทุนนะครับประมาณ สองแสน บาทนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับต่อเดือนนะครับ ก็คือเดือนละแสนนะครับผม ผลที่ได้คาดผลที่คาดว่าจะได้รับต่อปีนะครับ ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น ครับผม
Allura.
ค่าใช้จ่ายในการดำเนิน อ่า ธุรกิจต่อเดือนนะครับผม ค่าแรงนะครับ ก็เจ้าของธุรกิจก็คือ สี่หมื่น บาทนะครับ ค่าแรงลูกจ้างคือ หมื่นเจ็ดพัน ค่าวัตถุดิบโดยปริมาณครับก็คือ หมื่นหนึ่ง ค่าสถานอ่าสถานูปโภคนะครับ น้ำไฟโทรศัพท์นะครับ ห้าพันห้าร้อย ครับ แผนฉุกเฉินนะครับผมในการเตรียมแผนธุรฉุกเฉินของธุรกิจทางร้านของผมนะครับสถานการณ์ที่หนึ่งคือผลประกอบการต่ำกว่าที่วางเป้าหมายไว้ การกำหนดแนวทางแก้ปัญหาคือ วิเคราะห์หาสาเหตุข้อบกพร่องที่ก่อให้เกิดปัญหาที่ส่งผลทำให้ผลประกอบการไม่เป็นไปตามแผนการที่กำหนดไว้ เช่นงบประมาณคู่แข่งและคุณภาพในการบริหารนะครับสองปรับเป้าหมายให้เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าครับสามจัดทำแผนการดำเนินการส่งเสริมการตลาดเพื่อกระตุ้นยอดขายและกระตุ้นความต้องการของลูกค้าในการใช้บริการมากขึ้น ธรรมาภิบาลในการดำเนินธุรกิจนะครับผมต่อลูกค้านะครับ ทางร้านอาหารมุสลิมเนะครับ ได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการดูแลลูกค้าให้คำแนะนำที่เป็นจริง โดยไม่โฆษณาเกินความเป็นจริง เพื่อให้ลูกค้าได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพสดใหม่ รวมถึงรสชาติที่ถูกปาก บริการที่ดีและประทับใจและมีการมาใช้บริการในครั้งต่อๆไปครับ ส่วนต่อคู่แข่งนะครับ ทางร้านอาหารนะครับจะบริการที่สุภาพกระฉับกระเฉงและมีใจรัก งานบริการแต่ไม่รัดเอารัดเอาเปรียบคู่แข่งที่มีธุรกิจร้านอาหารแบบเดียวกันครับ ต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการประกอบธุรกิจนะครับผมธุรกิจบุคลากรหรือพนักงานในธุรกิจนะครับ จะได้รับสวัสดิการต่างๆครบครบถ้วนตามกฎหมาย และค่าตอบแทนของพนักงานก็เป็นไปตามกฎหมาย ของอัตราการจ้างพนักงานนะครับผม ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ สถานการณ์ประกอบการกิจการด้วยการปฏิบัติอย่างถูกต้องตามกฎหมายและข้อกำหนดอื่นๆ ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ตระหนักถึงคุณคุณค่าของพลังงานและทรัพยากรครับ นะครับต่อสังคมนะครับ สถานการณ์ประกอบ สถานการณ์ประกอบการสามารถได้รับการยอมรับและเป็นส่วนหนึ่งของสังคมชุมชนเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบัน ผู้หันมาประกอบอาหารนอกบ้านและเราให้บริการอย่างสุจริตนะครับ และไม่มีการหลอกลวงผู้บริโภคในเรื่องของราคา หรือไม่จริงใจต่อผู้บริโภคครับผม ก็ขออ่าขอบคุณนะครับ